พริกระเบิดไปใส่ให้แมวให้หมาหนูกิน
เออไออันธรรมดา เกิดถ้าเกิดมันเยอะก็หักหักออกไป ดึงออกไปเลี้ยงสัตว์มั่งเหอะเยอะชิบเป่งเลย
อืม แล้วสัตว์พี่โคตรขยันโตดูไม่แบบโอ้โห
อย่าบอกว่าสัตว์พี่อย่าบอกว่าสัตว์พี่นะ ถ้าพี่ฆ่ามันได้พี่ฆ่าหมดแล้วอย่าบอกว่าสัตว์ของพี่ ถ้าเรือก็ไปไหนกันเนี่ย หาเรือไม่เจอ
เดี๋ยวโพสต์ อ้าวพี่ดีมเขามาตอนไหนวะ
โอ้ยเดมเขาหมายถึงคุณไร้ตัวตนว่ะ เขาจะพูดประมาณนั้น
ใช่ เขาพอจะรู้หรอก
อ่ะหนูไม่ได้พูดนะหนูไม่ได้พูดนะ
เขาจะพูดอย่างนั้น
เขาไม่ชอบที่หน้าผมเขา
เขามองคุณโบเหรอวะ
<laughs>
เขามองผมโบไงหน้าผม
โบ ทุกคนเข้ามาทักอะไรได้หมดแต่พอคุณมาแล้วเขาเฉยนี่ถือว่าโบมากเลย
สวัสดีครับ bro
สวัสดีครับโบ
ไม่หนูไม่ได้ยินจริงๆตอนพี่ดีมเข้ามา
ไม่ใส่ใจเลย
ไม่ต้องใส่ใจหรอกจริง
นี่ เราต้องอะไร
ใส่ใจได้แค่มอง
<laughs> ไปมองด้วยทางตา
ๆเอ้ยอีสานชัวร์
อีสานใต้เลย
ใส่เสื้อไอ้สัตว์
เฮ้ย
อยู่ โอ้
โทษครับ
โหมันกินเสียงดังเยี่ยเป่งเลยหลายตัวนะ
หนูใส่ไป 1,000อ่ะ
ใส่ใจได้แค่มองแต่มองได้
กินแบบกินจุกอ่ะ
ตา ใส่หน้าแม่งเลย
อุ้ยพี่เบิร์ด
โทษโทษโทษแพ้สิ่งในหัวแพ้สิ่งในหัวโทษดี
พี่เบิร์ด
ขอโทษครับขอโทษครับ
จะบ้า เห็ดมันใส่หมวกคริสต์มาสอ่ะ
แพ้สิ่งในหัวเฉยเลยเธอ
อะไรนะยูริ
เนี่ยเห็ดมันใส่หมวกคริสต์มาสโอ้โห
ใช่ใช่มอนทั้งหลายแหละมันจะ เปลี่ยนไปตามธีมของเทศกาล
Oh my god
แล้วไม่เก็บ อะไรมาเลยนี้ มันไม่เก็บอะไรมาเลยนี้
กินเยอะๆกินอิ่ม
กูเก็บตาเหลือกเลย ของมันล้นแล้วอ่ะ
ๆไปขายอะ
ไม่ก็หายดิมันเงินก็ไม่ได้จำเป็นอะไรกันนั้นกับเราอีกอะคือพูดง่ายๆว่า จริงๆนะ สมมติเราเล่นตอนเนี้ยร้อยมันคือ100%ทั้งหมดใช่ไหมเอาจริงๆเล่นแค่10%ก็พอละ <laughs> ของนอก90%คือเกินดิ <laughs> เกินใช้ไม่หมด ขยันผลิตซะด้วย
สัตว์ก็แบบเยอะแยะเลย
<laughs> มันเยอะเกินถามก่อนว่าไอ้ในแปลงสวนของสัตว์ที่เราเลี้ยงตอนเนี้ยเอาไปทำประโยชน์อะไรเปล่าไม่ได้ทำเลี้ยงเอาความสุขอย่างเดียวกู
<laughs>
<laughs> นมยังไม่เคยเอาไปทำอาหารกินเลยแบบโอ้โห
โคตรเยอะอะเยอะแบบเยอะโคตร
เออเยอะเวอร์กันเนี่ยอยากเลี้ยงก็ให้เลี้ยงแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นสวนสัตว์ขนาดนี้ไง
จะเรียกว่าสวนสัตว์เลยแบบนั้น
สัตว์
แม่งเยอะกว่าสวนสัตว์อีกสวนเขาโอ้ย
สัตว์ในเกมทั้งหมดอยู่ที่นี่หมดแล้ว กูเหนื่อยจริง อ่ะผมอยากได้ยินเสียงยูริร้องคนคางแบบบอสตบตายอ่ะอยากได้ยินกันมานานละ วันนี้คุณต้องโดนบอสตบตายบ้าง
หนูก็โดนทุกวันไม่ใช่หรือ
ครับแต่เมื่อวานโคตรงงเลยกู
มีวันไหนหนูไม่โดนมั้งหนูก็โดนทุกวันหนูเป็นผู้ถูกกระทำแม่งเลย
ทำอาหารมาด้วยนะทำอาหารมาด้วยไปยืนรอแล้ว ทำงานวันเสาร์อีกวันนึงน่าเบื่อจะเป่ง
ทำงานไม่มีคำว่าน่าเบื่อพี่เบิร์ด
ไม่ไหวอะทำงานวันเสาร์อยากไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์
แรงผมไม่มีคำว่าน่าเบื่อหรอกครับ <coughs>
มันไม่จำเป็นนะเด้
น่าเบื่ออยู่ดีนั่นแหละ
ผม
เฮ้ยเงินไม่จำเป็นพี่บวชเหรอ
มันไม่จำเป็น
มันไม่จำเป็นสำหรับผมนี้เหรอ
อืม อืมมันไม่จำเป็น
คล้ายๆไอ้นั่นไม่เคยเหม็นสำหรับผมอะนะ
ถ้าเกิดจำเป็นจริงผมนู่นไปดำนาเพิ่มแล้วผมไม่มานั่งเล่นเกมแล้วไปดำนาปลูกข้าวทำนู่น
เฮ้ย มีเงินนี่ว่า
คนตุกภาคกูเอ้ย
แบ่งต้องเราต้องแบ่งเวลาครับผม อะไรนะทำงาน8 ชั่วโมงเหรอ ทำงาน8 ชั่วโมงเล่นเกม8 ชั่วโมงแล้วก็นอนอีก8 ชั่วโมง
เล่นเกมไม่ถึง8 ชั่วโมงแล้วพี่แก่แล้วพี่ก็ง่วงอยู่ดีเนี่ย
ไม่ง่วงโอ้โหมีอยู่คนเดียวที่โง่คือคนพูดเมื่อกี้แหละเห็นพูดโง่ทุกวัน ถ้าเกิดหาวปรับครั้งละ100พี่ก็คงไม่ต้องทำงานแล้วเนาะถ้าเกิดได้ยินเสียงหาวอ่ะ
อ๋ออันนี้ปกติของหนูนะหนูก็หาวของหนูอยู่ทุกวัน
หาปุ๊บต้องรีบมาตีบอสเลยไอ้ดิแม่งเขาจะปล่อยให้ผมตีบอสคนเดียวอีกแล้วมาปุ๊บหาปุ๊บมาตีบอสกันเลยลากคอมาเลย
ไปไปที่ไหน
มาวอน ไม่รู้ล่ายังไงนะมามั่วซั่วตัวเหลงนะ นี่มันอย่างนี้ สามารถวางมา
ไปอาบน้ำ
ขอกเลยของจริงอย่าเพิ่งเข้าไปเด้อมากัน มันเหมือนมันให้
มัน เปิดเพลงก่อน
พี่ เพิ่งเปิดเอาบิวกันนะ
เพลงตอนนี้มันไม่เข้ากับการตีบอสสักเท่าไหร่
เอ้ยเดี๋ยวมันสักพักหนึ่งมันจะเข้ามันจะเปลี่ยนเพลงให้ไม่ใช่เหรอเวลาเราตีบอสอะ
ไม่หมายถึงเพลงใน YouTube น่ะ
อ๋อผมก็นึกว่าเป็นในเกม
ไหนหน้าตาบอส
โอ้ยกินทำไมวะ
โคตรหินอะ
มันเหมือนให้เราพี่ไปทำอะไรสักอย่างนี่ก่อนอะ
โอ้
พร้อมสิ พร้อมที่จะสู้
ผลึกอุกกาบาตคริสตัลคืออะไร
เก็บดิเก็บให้หมดอะ
โลกของเรา จะถูกลบเลือนไปเมื่อไม่นานแล้ว
เอ้ยปิดเสียงในเกมก่อนเสียงมันดังอะ เสียงภาคอะ
มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น อุ๊ย
โอ้ damage แค่200เองพี่มันกูยิงเบาขนาดนั้นเอ้า บอสมันจะตายงั้นอะ โหเบาจริง ช่วยหน่อยอยู่ดิช่วยหน่อยยังแรงหน่อยออกแรงหน่อย ไอ้นี่แกวะ เฮ้ยกูจะหลบยังไงวะไอ้ห่า
หนูเป็นลูกกลมๆอ่ะพี่ตุ๋น
แตกยัง ใช่ต้องยิงคงให้แตกก่อน3ลูกมันถึงจะตีบอสได้1ที แตกแตกแตกด่วน3 2 1 0ไป อัดมันแรงๆโอ้ยนี่ไอ้ลูกกลมๆนี่มันกวนว่ะ
ปิด
โอ้ไม่ อ๋อลูกกลมๆก็ยิงต่อโอเค เอาเรื่อง
ไอ้เหี้ย มันเห็นกูเป็นเดอะแฟตมั้ง
แล้วหนูไม่เอานั่นนะน้อง ไม่เอาไอ้ตัวซัมมอนนั่นมาก่อนนะน้อง ไม่เอาไอ้ตัวอะไรตุ้ยดุยตุ้ยดุยเลย <laughs> ตัวอะไรนะ ชื่อ
อย่างพี่ชอบทำให้หนูเสียสมาธิ
อืม ไม่เห็นช่วยยิงลูกบอลเลยน้อง
ก็ยังอยู่
ไม่เป็นไรกำลังตีอยู่
ปืนที่พี่ให้หนู
3 2 1 0แตกแล้วเร็ว นี่ไปไหนวะ
ปืนที่พี่ให้หนูเมื่อวานไปไหนแล้วไม่รู้
โอ้
ปืนเท่ๆนะยังไม่เคยใช้สักครั้งหนึ่ง
ไม่
ได้อีกปะ
อะไรนะได้ยินแต่กำลังตีอยู่
เออ
ชุดอยู่ไหนก็พี่ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอเซตนั้นนะ
ไม่ฟื้นน่ะน่ะ ปืนเหมือนพี่อ่ะพี่ให้หนู
ไม่มีไม่มีไม่มีปืนนั้นไม่มีมีแต่ธนูที่พี่บอกให้ไปเอาตรงแท่นที่พี่ปักเอาไว้
มี พี่ให้หนูมาอันนึง
มีตัวไหนวะจำได้มีแค่อันเดียว
พี่ให้หนูมาจริงอันนึง
โอ
ของพี่สองอัน
้ แตกแตกแตกไม่แตกไม่หายลูกนึง เตรียมเรียกสมอนมาเยอะเรียกสมอนมาเยอะ จะเดี๋ยวแตกจะได้ยิงทีเดียวพร้อมกัน3 2 1 0ไป ยิงหน่อยจีหน่อยจีหน่อย damage หน่อย damage พี่น้อยมากเลยฮะ อ๋อลืมเอานั่นมาดิ มันมียากินนี่หว่าลืมแลก ยา รำคาญนี่วะ
มาทีคิด
มันน่าจะยากตอน มันเป็นเฟส2นี่แหละ อีกอันหนึ่งครับหนึ่ง
อ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เออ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  ไม่นะ
บล็อกนี้
เอาตาย ใครเอ่ยที่โดนยำตีนบ่อยที่สุด <laughs> พี่เบิร์ดตีหนูยังโดนโอ้
อะไรนะ
หนูเป็นผู้ที่โดนยำตีนบ่อยที่สุด
<laughs> เป็นแค่เกมเดียวหรือเปล่าเกมอื่นไม่น่าจะเป็นเปล่าเกมอื่นเราแบกได้เปล่า เป็นแค่เกมนี้เกมเดียวหรือเปล่า
ย รับความจริงซะบ้าง
เกมอื่นอาจจะแบกก็ได้นะเกมนี้มันอาจจะไม่ถูก ไม่ใช่ไม่เข้ามือ โอ้ย พายุมันมาแล้ววะ
อืมอืม
พายุเอ้ยหลบนิดนึงเอ้ยหลบนิดนึงหลบนิดนึงเอ้ย
โอ้
เคยไม่เคยเล่นเกมในพวกยานอวกาศอะที่มันบินยิงยิง
โหพี่จะเสียสมาธิแค่นั้นแหละบอล
ประเด็นคือไม่มีด้วยดิ
พี่ชอบมากวนสมาธิหนู
เตรียมตะวันเยอะ3 2 1ไปยิงบอส ลมหน่อยแรงหน่อย แรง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  เอาละมึงเริ่มตึงแล้วมึงนี่ของตึงอะ ไอ้กูมีวิธีป้องกันมึง กูไม่ได้มาเล่นๆเนาะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม วู้ฮู้
วิคาถาแรงคาถาแรงเออ damage 1,400โคตรแรง
โอ้แรงอยู่นะพี่ยิงแค่200-300เอง แต่แค่มันยิงรัว
1,400 1,500มีแบบ
ๆตรงแตกไปน้องโอ้ อันนึงอันนึง
เออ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 
ทำมันเยอะทำมันเยอะทำมันเยอะ เออ ตายเหรอ
บิตคอนเล่นกูอีกเนี่ย
ทำมันเยอะทำมันเยอะ แตก3 2 1 0แตกมาเลยบอส อัด damage เข้าไปหน่อย มึงคุยคนเดียวอยู่ดีไม่อยู่
แอะดู
น่าจะอีกรอบนึงน้อง น่าจะอีกรอบนึง
ทำไมพี่ตาย
ตายมันจะตายอีกรอบนึง <laughs> ประสบการณ์นั้นนะน้อง
เดี๋ยวเดือนหน้าหนูจะไปทำเล็บสั้นละ
อ้าวทำเล็บไปอีกแล้ว
หนูก็ทำของหนูอยู่ทุกเดือนแต่ว่า เดือนนี้หนูทำพิเรนเป็นผีบ้าทำยาวกว่าปกติ
อ๋อ รับงานฟ้อนเล็บฟ้อนลำเงี้ยเหรอ
<laughs>
ลำแก้บนน่ะเคยดูอยู่อ่ะ
อันนี้มาเป็นพี่ชะตา
อันนึงอยู่ไหน
เป็นพี่
เดี๋ยวทำมันเยอะเดี๋ยวทำมันเยอะเร็วเดี๋ยวทำมันอย่างเดียวทำมันอย่างเดียวเอาให้ครบโอ้ย3 2 1แตกล่วง1 2 3แตกโป๊ะไปลิง โอ้โหนี่มัน กี้จัดเลยดิ ไม่กี้ดิเฟส2พี่ โอ้โห มันเพิ่งเริ่มวะน้อง
คุณลองแล้ว
เพิ่งเริ่ม โอ้ไม่ ต้องกินอาหารรอบสองทีนะโอ้ แค่นี้ก็10 นาทีแล้วเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในวงไว้น้อง เอ้าโดนดิ โอ้ยฟาแลบ1 2
เอาเด็กครับ
3 อ้าวเฮีย ก็คิดว่าคนไปกินเหล้า
นี่ไงน้องคุณมาแล้วน้องคุณไม่ได้ไปกินเหล้าเว้ยดีม
กินเหล้าครับไม่ใช่แล้ว
มันซื้อเบียร์มาเทลงพื้นแล้วไอ้กันอ่ะ
เชื่อในน้องคุณเลย
ให้เขากินกันบ่อย
เออ
กันมันซื้อเบียร์มาหลังศิลาทกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่น่าพูดเลยว่ะไอ้เหี้ย
มึงพูดไม่อายปากเลยคำเมื่อกี้เนี่ยนะไอ้หนูนะ
มึงไม่สมควรพูดออกมาจากปาก
เออเออไอ้คำเมื่อกี้มันไม่ควรหลุด
ๆผมไม่ได้กินบ่อยนะ
อันนี้ผมเห็นด้วยกับดีม
จับมือเลยอย่างนี้เราจับมือกัน
เอออันนี้เขาจับมือเขาจับมือ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ผิดพลาดที่มึงเนี่ยแหละ
อุ้ย
ผิดพลาดที่มึงแดกไม่พักเนี่ยแหละ
อยู่นี้3
เรา
2 1
แดกควร
ไปเร็วอัดหน่อย
เออ ไม่ใช่อีกเรื่องเลย
โอ้โหอยู่คนเดียวอีกแล้ว <laughs> ในวันที่พี่พร้อมฮัลโหล <laughs> กู เรียกกัน
อย่ามาไว้อย่ามาไว้ โอ๊ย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 
โอ้ยโอ้ยแล้วอยู่ในวงอยู่ในวงขาวๆอยู่ในวงขาวๆอยู่นิ่งๆ แล้วก็เรียกซัมมอนมาช่วยยิงนั่นด้วย
มันจะตายเมื่อกี้
เรียกซัมมอนช่วยยิงลูกกลมๆด้วย
การมีอยู่400ฟองยังไม่ตาย
โอ้โหฆ่ากูเหอะแบบเนี้ย
<laughs> หลบดิกี้ โอ้ยาวนานมาก20 นาทีว่ะ ไปเอา มันแข็งแรงเกินไป อยู่วงนี้ดีกว่าเฮีย
โอ้โหแม่งมากลางวงเลยเออ เอากูตายซะ
<laughs> ตายก็ แล้วสามารถหลบไปวงข้างๆได้นะ โอ้ยแตกแล้ว แตกแล้วไปเร็ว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 ยิงมันเร็วเร็วเร็ว ยิงมัน นั่นแหละขอ damage ช่วยยิงแค่นั้นโอ้ย เหมือนไอ้วงสีม่วงๆเราโดน damage นิดนึงได้อ่ะ เนี่ยไอ้วงขอบขอบมันอะ
โอ้โอ้โอ้
ร้องอะไรวะ รำคาญ โอ้ยยิงมัน วงแวบ200หาออกจากวง200ไป จี้มัน
ลูกดำหนูบอกให้หนูถือขวดยารอหนู
<laughs> ยืนเปิดขวดรอเลยมาเลย <laughs> นี่ทำว่าเต็มข้อแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยล่วงบอกว่าอันนี้ล่วงนะไอ้ไม่
ใช่
เดี๋ยวคืออย่าเพิ่งยิงล่วงมันมีสีม่วงๆมาอยู่เดี๋ยวผ่านที่กัน
เออเก็บอะไรดีวะ
<laughs>
แล็กสิครับเฮีย เดี๋ยวพาไปเติบโต
เอาจริงป่ะ แลกนะถ้าไอ้ที่แบบเซิร์ฟจริงเลยนะผมเคยเล่นแค่ ถึงเลเวล25แล้วผมก็จบละ
วันเดียวตันนะเฮียวันเซิร์ฟเนี้ย
นอกนั้นคือไอเตอร์พาแบบไปจุติเฮียเป็น10 รอบ ตีขี้แบบโหควย มัมมี่ไม่ต้องตีคืนอ่ะไอ้บอสมัมมี่อ่ะ
ละลายแล้วละลาย
<laughs>
เซิร์ฟนี้มันคูณสามตอนนี้ ก็
โอ้
เล่นก็99
กินยารัวๆ
part
มี
กินยา
แรก
ตัวเปล่าให้ผมเล่นไหม
รัว
มันแจกของครับมาตัวเปล่าก็ดุแล้ว
เข้ายังไงอ่ะสอนหน่อยดิ
ปกตินะฮะเออมัน
โหลด
กดคลาสสิก
เอ้ย
สมัครแล้วก็สร้างตัวแล้วมันก็มีให้เลย
ไอ้เป็ด ต้องสอนแต่แรกเลย
เดินเข้าไปคุย NPC อย่างเดียวนะฮะไม่ต้องสอน
ไม่ดิเฮียเว็บก่อนดีอันดับแรก
เหลืออันนึงเดี๋ยวอันนึง
อ๋อ
<laughs> มึงให้เว็บกูก่อนดิ
อย่าอย่า
อันดับแรกมึงต้องให้เว็บกูก่อนดิ
ไม่มีอะไร
ไอ้กันเด้ออ้าว
เว็บโหลดเกมไงกัน
เล่นเป็นเช้าละ
เขางอนแล้วน่ะเห็นไหมเขางอนแล้วเนี่ย
เล่นเป็นเช้าเล่นเป็นเช้าละ เล่นเลยเล่นเลย ไม่เอาไม่เป็นไรผมกลัวเล่นซ้ำๆ
แอบ
ได้
แล้วผมก็ไปแล้วไง
มาอยู่นี่ หายแล้วหายเปล่ามาเร็วโอ้วิ่งดูวิ่งสักไกลเลยกูอยู่สักไกลเลยเอ้าอัดมันขอโทษทีน่าจะบอกตั้งแต่แรกได้วิ่งกันมาไวๆ
ๆแค่หนุ่มไม่ตายก็ดีแล้วพี่
เออไม่เดี๋ยวครั้งหน้าจะเรียกได้เตรียมตัวมาเข้ามาช่วยยิงไง
โอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ผมว่าเอ็นฉาวภาพแม่งแบบสวยเยอะแล้วมันมีดาบใหม่ด้วยนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนทุกดอก
Yes sir
ชาวนักธนูฮะโนวัน
ไม่เห็นต้องตะโกนใส่กูเลยกูก็ตกใจเฮีย
เตรียมเตรียมเตรียม
อย่าพึ่งดิดำมาอยู่
เฮ้ยมันยิงแตกคือมันจะขาวเลยวะเนี่ยขาวเลยขาวเลยยิง เพิ่งรู้ว่าถ้าเราเคลียร์ได้เมื่อกี้แล้วมันจะสว่างทันทีเออแรงๆเออ อีกสัก2 ทีวะน้อง เปิดขวดยาเลือดรอเลย2 ที โอ้ยเฮียไฟยุเยอะ โอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยตึงหน่อย เว็บ แตกหนึ่ง แตกสองพี่ เตรียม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 ทำมันเยอะ3 2
โอ้โห ลงเรียกใครพี่เบิร์ดเลย
1 0ไปตี เยอะเยอะเยอะมาช่วยหน่อย แตกเรียบร้อยพี่ อุ้ยมีหมวกใหม่เหรอไอ้หมวกนั่นน่ะ หมวกบอสป่ะ โอเค เก็บศพได้ยูริ เอ้ยอะไรอะ skill เหรอ ไปพี่กลับบ้านพี่
แป๊บนึง
เออสามศพเองใช่ไหม ไม่เท่าไหร่นะ
ใช่เหรอหมดแล้วเหรอ
เออ โอ้ย warp อ้าว warp พังอยู่เลย <laughs> warp มันพังโดนทุบ มี warp ใกล้ๆนี้ปะไอพี่ปักใกล้ๆกัน กด R ก็ไม่ได้กู
เออผมจะร้องไห้
อยู่ขวานี่เองขึ้นมาตามมา ตามข้าพเจ้ามา จะร้องอย่างเดียวแล้ว
เหนื่อยมากข้าพเจ้าเออ
ไม่เคยเล่น FiveM roleplay หรอผมเป็นพระเอกลิเกมาก่อน
ก็ไปไหน หัวใจเธอ
มาถึงแล้วข้างบน
หัวใจลงมา
ไปว้าวกลับบ้าน บ้านอยู่นี้ โอเค อ้าวแล้วทำไงอ่ะข้ามมาเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้มีฝนตกด้วยเหรอ
มันมีตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็มีตั้งนานแล้วไม่เหรอ
<laughs>
ไม่เคยเจอไงเข้ามาเล่นไม่เคยเจอฝนตกแบบ
ก็แบบฝนตกอ่ะ
ตายแล้วมันมีนะมันมีนานแล้วนะ
แบบฝนตกอ่ะ ตกสนั่นเลยฮะ
อ๋อผมผิดเองว่างั้นคือผมผิดเอง
<laughs>
อะไรปลุกระบบทั้งหมดคืออะไร
อะไรนะ อยู่ดีว่าไง
ปลุกระบบทั้งหมดคือขอบคุณมาก
มันคือข้อความเหรอ
อ๋อก็คือเออเมื่อเราร่วมมือกันข้าจะส่งเจ้ากลับไปยังที่ที่เจ้าจากมา
อ๋อ คุณไปกดนั่นไปนะกดคุยกับมันเหรอ กดคุยกับไอ้แท่นเหรอ
อืมหนูวาร์ปกลับมาแล้วมันก็ให้ดู
อ๋อมันฉากจบของมัน
ที่นั่นข้าจะได้พบมันหากเจ้ากลับมาที่นี่อีกขอให้เรากลับมาเพื่อ
มัน
อุ้ยเหี้ยโซแดงกูเกือบตาย
ประกาย
เนี่ยไอตอนเนี้ยคือฉากเริ่มมันอะฉากเริ่มคือ
ลาก่อนนักเดินทางอันแปลกประหลาดเอ๋ย คืออะไรหนูจะหายไปเหรอหนูจะไม่ได้กลับบ้านเหรอ
เปล่า ในเรื่องของมันก็คือว่ามันน่ะก็อยู่กลางป่ากับเพื่อนๆมันแหละแล้วอยู่ดีมันก็ถูกวาร์ปเข้าไปอยู่ในโลกของอันนี้ แล้วในโลกของนี้มันเราก็ไปช่วยปลดปล่อยพลังงานอะไรมาสักอย่างนี่แหละ พอทำเสร็จปุ๊บมันก็จะได้ มันก็จะคืนเรากลับไป กลับคือกับโลกปัจจุบันแล้วมันก็บอกว่าเราสามารถ มาโลกนี้ได้ตลอดเวลามันเหมือนว่าเราจะเป็นมิตรกับโลกใบนี้แล้วไง
มิจฉาชีพ
อืม ไปดูช่องคนคนหนึ่งอ่ะที่มันทำคอนเทนต์เกมเนี่ยเล่นจบมันร้องไห้เว้ย <laughs> เล่นจบมันร้องไห้
เป็นชาวเต็ดเนี่ยนะ
ไม่ไอเกม Core Keeper มันจะมีหลายๆเกมอะที่แบบเป็นเกมสร้างชื่อให้กับสตรีมเมอร์หลายๆคนไงอย่างไอเบริเฟอร์ที่เรารู้จักมันก็มาผมก็ไม่เคยรู้จักกับมันมาก่อนอะมันรู้จักก็คือสกรรมเนี้ย เออส่วนก็มีคนทำคอนเทนต์เกมนี้ก็มีแล้วก็เอ็นชาวก็มี มันจะมีคนไทยแบบมานั่งทำนั่งไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
เออนี่น่าจะ Call of Duty เลยครับเนี่ย
คือหนูต้องนั่งดูอันนี้จริงเหรอเนี่ย
ไป ESC ไม่ได้เหรอ ได้น้อง <laughs> อ๋อเซิร์ฟเวอร์มันตัดไปเลยว่ะ โอเค เปิดให้นะเปิดให้ต่อ
แสดงว่าจบละ
จบแล้วจบแล้วมันจบแล้วเนาะ
ต้องคอยเลือกรอให้มันฟัง
โอ้ยปิดเพลงในเกมแป๊บนึงนะเสียงดังเข้ามา เฮ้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 